คุณแม่ครับตอนนี้มองรูปคดีเป็นไงบ้างฮะ
น้องโมเนี่ย ไม่ได้เสียชีวิต ด้วยอุบัติเหตุ
แล้วคุณแม่คิดยังไงครับ
คิดว่าอาจจะเป็นการเสียชีวิตด้วยเหตุ ฆาตกรรมอำพราง
แล้วเรื่องคดีเนี่ยคุณแม่จะดำเนินการยังไงต่อฮะ
คุณแม่จึงตัดสินใจดำเนินคดีต่อ ศาลอาญา นนทบุรีด้วยตนเอง
คือตอนนี้เนี่ยคุณแม่มั่นใจทีมไหนในการช่วยดูคดีฮะ
คุณแม่ก็มั่นใจ ในทีมของ ท่านสสเต้นี่แหละค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีทั้งทนายความมีทั้งที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ มีทั้งคุณหญิงหมอ นะคะแล้วก็ท่านอัจฉริยะเนี่ย
คือมองว่าทีมที่รวมมาในของจริงแน่นอน
คือเราคนจริงทั้งหมดนะคะ
ยังไงฮะ
เราไม่โกหก ไม่พูดปด
แล้วที่เขาแถลงกันมาสามเดือนนี่คือ
ที่ผ่านมาคือไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็เอามาพูดกันแล้วสื่อก็ไปเชื่อเขา
เขานี่คือใครนะฮะ
ไม่รู้หรอกเขาก็คือใครก็ไม่ทราบนะคะ
อ่ะไม่เป็นไรแต่ที่ทำเนี่ยเพื่ออะไรขอชัดๆอีกทีหนึ่ง
ต้องการให้เกิดความยุติธรรมเพื่อเป็นบรรทัดฐานในคดีอื่นๆต่อไปในอนาคต
ครับผมแต่ว่ามีบางคนเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาคุณแม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
คุณแม่อยากทราบว่าคุณแม่ต้องมาประกาศด้วยเหรอ
อุ้ยเห็นบอกคุณแม่ทำงานหนักจนน้ำหนักลดลงไปกี่โลนะฮะ
ลดลงไปเจ็ดกิโลลดลงไปเจ็ดกิโลนะเนี่ย
เอาสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบอกคนไทยไหมฮะ
กรุณาเปลี่ยนความคิด ที่จะมองคุณแม่ในมุมที่ดีขึ้นอย่าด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 ่าอย่าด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 ่าคุณแม่โดยไร้สาเหตุไม่ได้รู้ความจริงแล้วก็ด่า
ครับผมแล้วกับทนายเดชานี่ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
<coughs> ยังเป็นเพื่อนกัน แต่แกก็ชอบแขวะคุณแม่แต่แกก็ชอบแขวะคุณแม่
อ่ะโอเคสุดท้ายโชว์พลังเสียงนิดนึงครับคุณแม่ครับ
โอมาลุลีร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องจากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้ ไอ้ชอบไม่ร้อง